มาดูเรื่อง ActiveBOM นะครับ ก็ก่อนอื่นก็เปิดไฟล์นะครับ ก็เปิดโปรเจกต์ตัวอย่างของ Altium ที่มีมาให้นะครับ ก็ Open นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ผมก็ไปหานะครับ ที่เราติดตั้งไว้นะครับ อ่ะก็อยู่ใน User นะครับ Public นะครับ Document Altium นะครับ โอเคเวอร์ชัน เอ ดี สองสิบ นะครับ อ่า ก็มาดูที่ example นะครับ อ่า level นะครับ เอส แอล หนึ่ง นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด PCB ขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้เราไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ ทีนี้เราก็กดไฟล์นะครับ แล้วเราก็ new นะครับ แล้วเราเลือก ActiveBOM นะครับ หัวข้อนี้นะครับ ActiveBOM ครับเขาก็จะทำการสร้างขึ้นมานะครับ ที่มีอุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้อะไรบ้างนะครับ สมมุติตัวนี้นะครับก็เป็น หนึ่งร้อย ไมโครฟาราดนะครับ สิบหก โวลต์ก็อาจจะเป็นตัว C นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นชิป C นะครับ capacitor นะครับ อ่า ทีนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ไม่มีลิงก์นะครับ อ่า อันนี้ขอย่อลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า โอเค แต่ขั้นตอนแรกที่เราจะใช้งานตัว ActiveBOM ได้นะครับ เราต้อง sign in ด้วยนะครับ ก็คือเราต้องมี license นะครับ เราต้อง sign in นะครับ ก็คือต้องต่อ subscribe ทุกปีนะครับ เราถึงจะใช้งานตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็เสริมพิเศษให้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการ ก็ add นะครับ เลือก add solution นะครับ สมมุติว่าผมจะหาตัว สิบ นาโนฟาราดนะครับ อ่า ผมก็หาไปก่อนนะครับ ลองดูนะครับ อ่า ผมก็กด create edit นะครับ manufacturer นะครับ link อ่า กดขึ้นมานะครับ ก็รอ แล้วก็ add นะครับ กด add นะครับ อ่า ทีนี้เขาก็จะทำการเลือกให้นะครับ ก็คือ อ่า สมมุติว่าเราปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ รูปแบบว่าเราจะเอาอันไหนนะครับ แต่เมื่อกี้เรา อ่า เริ่มใหม่นะครับ เราก็จะหาตัว สิบ นาโนเนี่ยนะครับ เราก็กด add solution นะครับ create edit manufacturer link ปุ๊บ ทีนี้เราก็กด add นะครับ เขาก็จะหาให้เลยนะครับ จะ search หาให้นะครับ หรือถ้าเราอยากพิมพ์ตรงนี้ก็พิมพ์ใหม่ได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะขึ้นมานะครับ ว่าตัว สิบ นาโนฟาราดเนี่ย มีไหนบ้างนะครับ มีเจ้าไหนบ้างนะครับ ตัวสถานะสีเขียวเนี่ยก็คือ active นะครับ ก็คือ โอเค มี volume นะครับ อ่า ดูได้นะครับ ก็คือทีนี้เราก็มาดูราคานะครับ แต่ละเจ้า แล้วก็ เอ็ม โอ คิว แต่ละเจ้า สต็อกเป็นยังไงนะครับ ก็คืออันนี้ต้องซื้อ ยี่สิบห้า ตัวขั้นต่ำนะครับ โอเค อันนี้ซื้อได้ หนึ่ง ตัวนะครับ ราคานะครับ เป็นเหรียญนะครับ อ่า ก็มีแต่ละเจ้าให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน ฟุตปรินท์แบบไหน เราก็สามารถกรองได้อีกนะครับ สมมุติว่าผมเลือก สิบ นาโนฟาราดนะครับ สิบหก โวลต์นะครับ สมมุตินะครับ แล้วก็ ศูนย์หกศูนย์สาม นะครับ ฟุตปรินท์ ศูนย์หกศูนย์สาม นะครับ อ่ะ เราลองกดให้หาใหม่นะครับ โอเค เขาก็จะหามาให้นะครับ ว่า โอเค เราจะใช้ตัวไหนนะครับ อ่า เราก็เลือกดูนะครับ อ่ะ สมมุติว่าตัวนี้ เอ็ม โอ คิว หนึ่ง ตัวนะครับ อ่ะ เราก็กดนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดมาได้ทั้ง Footprint ทั้ง Schematic ได้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่สอนไปตอนแรกนะครับ อ่า ทีนี้ก็กดคลิกนะครับ เข้าไปนะครับ เขาก็จะลิงก์กับ Auto Part เหมือนกันนะครับ ก็คือให้เราดูว่า โอเค ตัวนี้นะครับ รหัสนี้ part นี้มีที่ไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ เขาก็จะลิงก์มาให้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วถ้าเราโอเค เราก็กดโอเคกับตัวนี้นะครับ เขาก็จะ add เข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลให้นะครับ ทีนี้เราก็กดโอเค นะครับ ทีนี้เขาก็จะ add เข้าไปอยู่ ตัว อุปกรณ์เลยนะครับ อันนี้คือถ้าเราเลือกตั้งแต่แรกในการสร้าง ในการสร้างเลยนะครับ ก็จะมีให้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่อันนี้คือไม่มีมาตั้งแต่แรกนะครับ เราก็เลยต้องมา add นะครับ มี Data Sheet ให้มี อะไรให้ครบหมดนะครับ ต่อมาเราสามารถ เปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ คือ เราสามารถกรองได้ เราก็ไปที่ Setting ตรงนี้ครับ ต่ออ่า อ่า ตรง Preference ตัวนี้ครับ Setup ตัวนี้ นะครับ คลิกมาแล้วเราไปดู หัวข้อนะครับ อ่า ตัว Data Management นะครับ แล้วไปที่ Part Provider นะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถ เลือก ค่าเงินได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน ยู เอส เป็นดอลลาร์ หรือเป็น ตัวยูโรนะครับ อ่า ตรงนี้เราเลือกได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็เลือก Supplier นะครับ ว่าเราจะกรองระดับไหนที่เราต้องการใช้นะครับ คือถ้าหาเยอะก็คือ มันก็จะหายาวๆนะครับ หาใช้เวลานะครับ ก็มี Arrow นะครับ ต่อมาก็ มีพวก DigiKey นะครับ ที่เราเลือก มี Mouser มี Funnel นะครับ อ่า โอเค ก็มีประมาณนี้ที่ที่เรากรองไปก่อนนะครับ ว่าเราจะอ้างอิงอันไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้วแต่ e-source ไม่มีนะครับ Electronic Source ไม่มีนะครับ อ่า ก็ตรงนี้ก็อยู่ที่เรากรองนะครับ แล้วก็กดออกไปนะครับ เรากรองก็จะมี พวก Supplier ตรงนี้ครับ ให้เราเลือกนะครับ ที่เรากรองเราจะใช้อันไหนบ้างนะครับ เป็นลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สามนะครับ ก็จะหาวิธีนี้ สุดท้ายถ้าเราได้แล้วเราก็ Export บอมออกมาเราก็จะได้ ข้อมูลมาด้วยนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าผมโอเค ผมเซฟเนี่ย แล้วผมก็ ไปดูนะครับ ไป Active อ่า ไป Report บอมออกมาเนี่ย ผมก็จะได้ตามตารางนี้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้คือ หัวข้อของ Active บอม คร่าวๆนะครับ ก็คือมีให้ใช้งานลองไปเล่นดูนะครับ มีรูปแบบให้ใช้งานเยอะนะครับ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดาวน์โหลดดูใน ของตัว Altium นะได้นะครับ ในเว็บไซต์ Altium นะครับ โอเคนะครับ ในของเรื่องของ ActiveBOM